สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 โรงเรียนวัดเสาหินทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เป็นคาบที่ 6 คาบสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้ว คุณนัทเป็นไรคะ คุณเหนื่อยครับ ครูอัดคลิปยาวๆนะครับยาวๆเหนื่อยเหลือเกิน เนาะอ่ะคาบสุดท้ายนะครับ ถามว่ามีอะไรต่างจากคาบก่อนไหมที่เป็นการบวก มีครับเครื่องหมายเนาะเครื่องหมายคาบก่อนเป็นบวกใช่ไหม คาบนี้เป็นลบครับ เห็นไหม แล้วทำต่างจากลบไหมครับเอ้ยทำต่างจากบวกไหมไม่ต่างเลยครับทำเหมือนกันทุกอย่าง คือ ขั้นแรกอะไรนะคาบที่แล้วจำได้หรือไม่หรือไม่จำได้หรือไม่ อะไรหรือไม่ จำได้ไหมครับ ทำอะไรเท่ากันก่อน ทำส่วนครับ ทำส่วนให้เท่ากันก่อน โอเค ตั้งแถวกัน30 20อะไร30 60พอละ60 20 40 60เจอแล้วเย่ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ข้อนี้นะครับ <laughs> เราจะทำให้เป็นส่วน60เนาะเราจะทำเป็นส่วน60คุณนัทไหวไหมคะเกือบจะไม่ไหวแล้วลูก30เนาะ ครูจะทำให้ส่วนเป็น60เหมือนเดิมนะครับคูณกับเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ส่วนต้องเป็น60เท่าไหร่3คูณอะไรได้60ครับ2ครับแน่นอน นะครับ15คูณ2ล่ะ30โอเคได้1อันละ อันที่2 7ส่วน20ครับ คูณเท่าไหร่เอ่ยถึงจะได้ส่วน60 2คูณอะไรได้ส่วน60ครับ เปลี่ยนสีบ้างจะได้ไม่ง่วง20คูณ3ถูกต้องนะครับข้างบนก็ต้องเป็น3 7 3 21เห็นไหมได้2อันละ คราวนี้เหมือนเดิมครับเอามาตั้งลบ30ส่วน60ลบด้วย21ส่วน60โอเค ส่วนเท่ากัน30ลบ21เหลือ9 60ลบ60เหลือ0ผิด ส่วนต้อง เหมือนเดิมถูกต้องครับแม่เก่งจริงๆ30ลบ21เหลืออะไรนะ9นะครับส่วน60เนี่ยอยู่เหมือนเดิม เนาะแล้วก็เขามีตอบให้ไหมเอ่ยถ้ามีตอบให้นะครับก็ตอบเป็นเลขไทย เหมือนเดิมนะครับเอ้ย ขีดเส้นก็เบี้ยวแล้วอะคิดดู9ส่วน60จริงๆนะครับจริงๆตรงนี้เนี่ย ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ นะครับเศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรทำยังไง เดี๋ยวเปิดเทอมครูจะสอน นะครับหรือถ้าใครอยาก รู้ก่อนนะครับก็ ทักแชทมานะครับทักแชทมา แต่อาจจะสอนได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะ นะแต่ตอบอย่างเงี้ยตอบได้ไหมได้ถูกนะครับถูก แต่มันจะมี advance กว่านั้นนิดนึง อ่ะเหมือนเดิมครับ ครูจะบอกให้นะว่าต้องทำส่วนเป็นเท่าไหร่ นะครับทำส่วนเป็นเท่าไหร่ ข้อ 2 อันนี้เยอะหน่อยนะ 90 นะครับ 90 ข้อ 3 แทมแทแลแลมแทม45 ข้อ 4 แทม แป๊บหนึ่งนะ 63 84ครับ 84จริงๆเนี่ยมันมีวิธีที่ ง่ายกว่านี้แต่ว่าเธอต้องเรียนรู้การ เขาเรียกว่าตัดเลขนิดนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเปิดเทอมครูจะสอนให้ นะครับแต่มันเป็นเทคนิคที่ ค่อนข้างอธิบายยากอยู่นะให้ครูมา อธิบายในเรียนออนไลน์ว่าคลิปครูนี่40 นาที นะครับเนาะโอเค4ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์เนาะหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าอาทิตย์หน้า นะครับวันจันทร์เราจะได้เจอกันละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะโรงเรียนเราก็คงเปิดตามปกติแหละ นะครับเพราะครูก็ไม่ได้อยากปิดหรอกนะครับครูก็อยากเปิดเพราะอยากเจอพวกเราแหละนะครับอยากสอน เหงา เหงามากครูอยู่บ้านเนี่ยไม่มีใครให้ด่า นะครับคันปากจุกยิกจุกยิกเนี่ยนะครับอ่ะสำหรับป.5 เนาะคาบที่6สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับเป็นคาบสุดท้ายละจบแล้วเย้ คนนั้นปรบมืออีกแล้วเหรอ นะครับ โอเคเนาะก็ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน หรือไม่ตั้งใจ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับก็ ทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะครับแล้วเอามาส่งเนาะ โอเคนะครับสำหรับป.5 คาบที่ 6 วันนี้สวัสดีครับ